สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้จะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้จะมีของสูตรแม่หิมโขงและก็ของเซียนวาปีปทุมนะท่านผู้ชมในงวดวันพุธที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่ด้วยค่ะเด้อเป็นจังไดแน่ก็เนาะวัด มื้อนี้สดๆร้อนๆได้นะผู้ชมผู้ใดได้เอาตัวเลขกับช่องเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานแน่เนาะค่ะเนาะ จะมาให้เบิ่งเลยนะครับผู้ชม งวดนี้งวดแรกแหกมานี่ดีนะคะสูตรของแม่หิมโขงนะผู้ชมช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะแตกปังๆถึงสามตัวสองตัวเลยนะผู้ชม งวดนี้เป็นงวดแรกเป็นคลิปแรกของปีหกเจ็ดนะคะสูตรของแม่หิมโขงบ่ได้ออกโดนแล้วนะผู้ชมงวดนี้จัดให้กะปังอีหลีนะคะแตกเทิงบนเทิงล่างเป็นตัวเน้นเต็มๆเลยนะครับชมมือนี้นะคะ เลข สูตรแม่หิมโขงนะคะแพรพารวยเฮานะคะ แตกจังๆเลยนะครับชมเลขที่ออกนะคะ คือ สี่เก้าศูนย์กับหกเก้านะผู้ชม เก้าหกหกเก้าตัวนี้เป็นตัวเน้นจังๆนะคะ ศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่เก้าตัวนี้นะครับชม แตกสามตัวปังๆถึง สามตัวแล้วก็สองตัวนะคะชมได้เทิงบนเทิงล่างเลยนะคุณผู้ชมงวดแรกแหกมานรับปีใหม่อีหลีนะคะแต่ก็รัว ยกช่องเลยนะคุณผู้ชมสำหรับหวยรายวันนี่ปังอีหลีนะคะยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเด้อค่ะเด้อ สูตรของเซียนช่องเฮานะคะถ้าผู้ใดมีน้ำใจอยากแบ่งปันนะคะก็ติดต่อผ่านเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ คลิปนี้นะคะจะมีของเซียนวาปีปทุมนำนะคุณผู้ชมเซียนวาปีปทุมกะบ่น้อยหนานะคุณผู้ชมงวดนี้กะงวดแรกของเซียนวาปีปทุมนะคะท่านผู้ชม สูตรห้าน้อยของเซียนเฮาแตกจังๆคือกันนะคุณผู้ชม เลขของเซียนเข่าตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจเลยนะคะสามหนึ่งตัวนี้เป็นตัวเน้นจังๆที่เซียนเน้นไหนเลยนะคุณผู้ชมมือนี้ปังอีหลีนะคะพอมาหอดน้อยพิเศษนะคะเลขที่ออกคือเก้าศูนย์กับ หกเก้านะคุณผู้ชม เลขเซียนแตกเทิงบนเทิงล่างเลยนะคุณผู้ชมน้อยพิเศษของเซียนกะปังรั่วๆคือกันนะคะ ยินดีกับคนมีโชคนะคุณผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้มานแล้วหรือบ่ทันใดนะคะงวดนี้ลุ้นแนวทาง กับเซียนช่องแพรพารวยเฮาต่อเลยนะคะงวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดนะคะก่อนอื่นมาเบิงเลขของแม่หิมโขงแพรพารวยเฮาก่อนนะคุณผู้ชมคลิปนี้จะให้เบิงเทิงสอง เซียนนะคะคุณผู้ชม ในงวด นี่นะคะงวดวันพุธนี่นะคะท่านผู้ชม นี่คือสูตรลาวฮานอยนะคะของแม่หิมโขงเฮาท่านผู้ชมตามต่อเลยเด้อค่ะเด้อเป็นสูตร แม่หิมโขงช่องแพรพารวยนะคะ นี่คือสูตรร่วมนะคะลาวฮานอยมัดร่วมนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่เขาจังๆมาจังๆแล้วนะคะงวดนี้ จัดต่อเลยนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขงวดนี้เลขวิ่งเลขแลนมีหนึ่ง มีเก้ามีสี่นะคะแล้วก็ชุดเต็มนะคะแปดชุดแปดหางคือเก่าท่านผู้ชมมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ สามเก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า หนึ่งสี่แล้วก็หกศูนย์นะคะ เน้นให้แค่สามชุดสามหางเน้นๆนะคะท่านผู้ชม คือหนึ่งสี่หกศูนย์แล้วก็สี่เก้านะคะเลขสามตัวฟันให้สองชุดสองหางเน้นๆนะคะท่านผู้ชมคือหนึ่งสี่เก้ากับหนึ่งหกศูนย์นะคะนี่คือสูตรแม่ริมโขงงวดวันพุธนี้นะคะท่านผู้ชมพุธ ที่สาม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบกระจัดได้เลยนะคะต่อไปจะเป็นสูตรของเซียนวาปีปทุมนะคะ ได้นัดหมายกับพ่อเฮาไว้แล้วนะคะผู้ชมจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดให้ซีเฟนจองเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอานะคะไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ โอ
เอ้อหวัดดีไหมล่ะ
ย ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะคุณพ่อให้โชคดีมีชัยนะคะให้สุขภาพแข็งแรงนำนะคะแล้วก็สวัสดีแฟนช่องเฮาทุกคนนะคะโอ้ยพ่อมื้อนี้เฮาปล่อยหวยรายวันมื้อแรกของปีพ่อสอใหม่มื้อแรกก็แหกหมานเลยนะพ่อเนาะ
เออ
แตกเทิงบนแตกเทิงล่างเนาะค่ะมื้อนี้
เอ้ยแตก อืมแตกทั้งสามน้อยพุ่นละล่ะ
โอ้ปังอีหลีนะคะมื้อนี้นะคะ มื้อนี้จัดเต็มอีหลีนะคะของเลขพ่อเฮาก็เข้าตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจสามหนึ่งมาโตเน้นเต็มๆบ่ได้กลับเลยนะพ่อ มาฮอดมาฮอดน้อยพิเศษนะคะเก้าศูนย์กับหกเก้าเนาะค่ะ
แม่น อืม
แตก
เออ
จังๆเทิงบนเทิงล่างนะพ่อบ่ได้เป็นตัวเน้นกะแตกบนแตกล่างคือเก่าเนาะพ่อ โอ
แตกคือเก่าล่ะลูกเออ
้ยปังอีหลีนะคะ ให้โชคแฟนช่องเฮาอีหลีนะคะสำหรับปีใหม่นี้ให้โชคดีตลอดปีนะพ่อเนาะเทิงแฟนช่องแล้วก็เทิง
เออ
เอฟ ซี เทิงอาจารย์ช่องเฮาเนาะค่ะให้โชคให้หมานให้ได้รางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะในปีนี้นะพ่อเอาผู้ใดได้โชคกับพ่อเฮานะคะ กับช่องแพร่ผ้าด้วยเฮาก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อยินดียิ้มรับปีใหม่กันสุขคนนะคะ ได้โชคมือนี้แล้วนะคะมีทุนต่อแล้วเนาะพ่อเนาะต่อทุนต่อฮ้อนมืออื่นก็จะเป็น สูตรของหวยลาวพัฒนาแล้วก็ห้าน้อยนะคะพอเฮาจะแยกบนแยกล่างให้นะพ่อเนาะ เอาในมือนี้นะคะผู้ใดได้โชคมาหลายนะคะอยากแบ่งปันน้ำใจให้พ่อเฮาก็ติดต่อเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เด้อค่ะเด้อเบอร์ช่องแพร่ผ้ารวยนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ทันได้ทุนนะพ่อออกตัวบ่แม่นตัวเน้นกะ ต่อทุนก่อนนะพ่อเนาะพอเฮาเพิ่นกะบ่มีหยังนะคะบ่มีหยังหลายให้มีแต่แนวทางดีๆนี่แหละนะพ่อเนาะ อ้าว
เลขมันก็ลางเทียมันก็ มันก็เด่นถืออยู่มันก็วงให้ถือลางเทียมันก็เข้าอยู่ในหันละยังไงก็ถือแท้ๆล่ะซุปเปอร์วงมันก็ถือคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ชุดเต็มนะพ่อเนาะอ้าว
เออสุดเต็มมัน
ผู้ใดมีทุนเนาะค่ะจัดไว้เบิดคุโตแล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าผู้ใดมักตัวใดนะพ่อจัดน้อยจัดหลายนะคะ
เท่านั้นเดียวอือ
แนวทางของพ่อเฮากะสูตรห้าน้อยพอเฮาว่าฟันธงมั่นใจเกินร้อยเนาะค่ะสำหรับห้าน้อยกับมาอีหลีเนาะพ่อเนาะบ่ผิดหวังนะคะ
มา
ยิ้มรับทรัพย์ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะงวดนี้ก็ให้ปังตลอดปีเนาะพ่อเอางวดนี้ก็เขาเรื่องกันที่ลาวพัฒนาก่อนเลยนะพ่อเนาะลาวพัฒนางวดนี้จะเป็นงวดแรกของปีพ่อสอใหม่คือกันค่ะท่านผู้ชมมื้ออื่นนะคะเป็นงวดวันพุธที่สามมกราคมหกเจ็ดนะพ่ออ้าวเขาเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแล่นเลยพ่อลาวพัฒนา
อืม งวดนี้ วิ่งหกกับสี่
งวดนี้วิ่งหกกับสี่ค่ะพ่อ
เออ
โอเคค่ะ
วันนี้จับคู่มีสี่หนึ่งสี่แปด
แล้วก็ สี่หนึ่งแล้วก็สี่แปดค่ะพ่อ
แล้วก็สี่ห้า
แล้วก็สี่ห้าค่ะพ่อ
วันนี้แล้วก็หกเก้าหกสองหกแปด
หกเก้า หกสองแล้วก็หกแปดนะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ
วันนี้ก็สองสี่ สองเก้าสองแปด
สองสี่ สองเก้าแล้วก็สองแปดนะคะ
เออนั่นแหละลูก
เก้าชุดเก้าหางนะพ่อเนาะ พอเฮาจัด
เออเก้าศูนย์เก้าหาง
ชุดเต็มให้เดี๋ยวพอเฮาจะเน้นให้หน่อยๆคือเก่าค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือชุดเต็มเพิ่นนะคะเดี๋ยวให้เบิ่ง ตัวเลขของพ่อเฮาเดี๋ยวทวนก่อนนะคะจังเน้นให้แฟนช่องเฮาคือเก่านี่ให้เบิ่งชัดๆเลยค่ะท่านผู้ชมชุดเต็มเก้าชุดเก้าหางกับพอดีงามนะคะเดี๋ยวพอเฮาจะเน้นให้หน่อยกว่านี้อีกนะคะวันนี้พอเฮาจัดให้มีสี่หนึ่ง สี่แปด สี่ห้า หกเก้า หกสองหกแปดสองสี่สองเก้าแล้วก็สองแปดนะพ่อเนาะ อ่า
เออ
ที่นี่ก็ฟันเน้นให้แฟนช่องเฮาเนี่ยพ่อให้โชคให้มานเทิงเล่าวเทิงน้อยเลยในวันนี้เอา
เออนี่
ปังๆเลย
นี่มีอยู่สี่แปดสี่ห้า
เน้นไปที่สี่แปด สี่ห้าค่ะพ่อ
เออสี่ห้ามันเลยก็หกแปดหกเก้า
หกแปดแล้วก็หกเก้าค่ะพ่อ
เออนั่นละสี่คู่นั่นละ
ลาวพัฒนาพอเฮาจะเน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางหน่อยๆแบบนี้ทุกรอบนะคุณผู้ชมเอาเบิงเอาเบิงเอาตัวเน้นเป็นที่น่าจับตานะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบจัดได้เลยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะสูตรพัฒนางวดวันพุธนะคะต่อไปจะเป็นสูตรห้าน้อยนะพ่อเนาะ
เออ
อ่าสูตรห้าน้อยเดี๋ยวจะเน้นให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะท่านผู้ชมตอนท้ายนะคะ ลงห้าน้อยก่อนนะคะ ห้าน้อยได้ตัวใดแน่เนาะค่ะพ่องวดนี้
ห้าน้อยน่ะวิ่งศูนย์กับหนึ่งนี่แหละ
ห้าน้อย วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะพ่อ
เออ
ค่ะจับคู่ค่ะพ่อ
จับคู่มีแปดศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ จับคู่มีแปดศูนย์แปดหนึ่งค่ะพ่อ
เออเก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่งแล้วก็ เก้าสองค่ะพ่อ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งหกค่ะ
หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด
หนึ่งเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดค่ะพ่อ
แล้วก็ห้าเก้าห้าศูนย์
ห้าเก้าแล้วก็ ห้าศูนย์ค่ะพ่อเอา
เออนั่นล่ะ
พอเฮาจัดชุดเต็มสิบชุดสิบหางคือเก่านะพ่อเอาที่นี่เน้นให้แฟนช่องเฮาเนี่ยพ่อ
นี่มีแปดศูนย์แปดหนึ่ง
เดี๋ยวนะพ่อเราเน้นไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่งค่ะพ่อ
แล้วก็ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
แล้วก็หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะพ่อ
เออนั่นละหาหางนั่นละ
หาชุดหาหางค่ะพอเขาจะเน้นให้แบบนี้นะคุณผู้ชมสำหรับห้าน้อยเพิ่นจัดสิบชุดเพิ่นก็จะเน้นให้หาหางนะคะ นี่คือสูตรห้าน้อยชุดเต็มของพ่อเฮานะคุณผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับพ่อเฮานะคะ ตัวเน้นพ่อเฮาเน้นให้หน่อยๆแบบนี้นะคะงวดนี้ให้โชคให้มานให้แตกปังๆเทิงน้อยเทิงลาวคือเก่านะพ่อในงวดวันพุธนี้นะพ่ออ้าว
เออ
ค่ะท้ายสุดสุดท้ายก็ขอบพระคุณพ่อหลายๆที่แบ่งปันแนวทางดีๆให้ช่องแพร่พระด้วยค่ะพ่อขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีละ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขหวยรายวันของเซียนวาปีปทุมเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมในงวดวันพุธที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะนี่คือสูตรห้านอนชุดเต็มนะคะพอเฮาจัดให้งวดนี้มีเลขวิ่งเลขแลนมีศูนย์กับหนึ่งจับคู่ชุดเต็มสิบชุดสิบหางคือเก่านะคะท่านผู้ชมมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด ห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์นะคะพอเขาเน้นให้ฟันให้หาชุดหาหางเน้นๆนะคะสูตรห้าน้อยมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดเน้นๆนะคุณผู้ชมสำหรับลาวพัฒนานะคะให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะนี่คือสูตรลาวพัฒนาพอเฮานะคุณผู้ชมพอเฮาจัดให้ชุดเต็มเก้าชุดเก้าหางมีสี่หนึ่ง สี่แปด สี่ห้า หกเก้า หกสอง หกแปด สองสี่ สองเก้าแล้วก็สองแปดนะคะคุณผู้ชมพอเฮาเฮาเน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางคือสี่แปดสี่ห้า หกเก้าแล้วก็หกแปดเน้นๆนะคะท่านผู้ชมนี่คือลาวพัฒนาแล้วก็นี่คือฮานอยนะท่านผู้ชมในงวดนี้เป็นงวดวันพุธที่สามมกราคมก็ขอให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ